สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่ PFC ทุกท่านรอคอยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แบบว่า PFC ทุกคนคอมเมนต์มาเยอะมาก <laughs> จะเป็นอะไรเนาะ ตอนนี้ก็เราจะเดินทางค่ะ ออกเดินทางอีกแล้ว ออกเดินทางอีกแล้ว จะเดินทางไปไหน ถ้าขี้เหล็กก็ไปแล้ว จะไปไหนต่ออีกล่ะ จะไปไหนเนาะ ก็เราจะไปเมื่องยางนะคะ จะไปเมื่องยาง จะเดินทางไปหาน้องหลาวเงิน ทั้งๆที่ตอนนี้ไม่ได้บอกน้องหลาวเงินสักคำเดียวนะคะ ไม่ได้บอกเลยนะคะทุกคน โอ้ เราจะไปแบบไม่บอกอะ ไม่บอกน้องหลาวเงินอะ แล้วก็ไปแบบ surprise <laughs> surprise มาถึงเมื่องยางแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราจะทำแบบนี้ดีกว่า ถ้าเราไปแล้วบอกว่า เอ้ย จะไปเมื่องยางแบบเนี้ย มันจะทำให้แบบว่าไม่ตื่นเต้นอะทุกคน เข้าใจไหม คือแบบไม่ตื่นเต้นเลย แบบว่า เออ มาสิ อะไรประมาณนี้เองนะคะ แต่ตอนนี้เราไปแบบไม่บอกจ้า เราจะไปแกล้งน้องหลาวเงินหรือเปล่า <laughs> ไปแบบว่าเห็นแล้ว surprise แบบนี้หรือเปล่า ก็ตามไปดูนะคะ ตอนนี้เราจะมาเก็บข้าวเก็บของนะคะ ตอนนี้คือจะบอกว่าคุณป้ามาเชียงตุงพอดีนะคะ ก็เลยจะมาเดินทางไปกับคุณป้านะคะ ก็เลยคุณป้ามาซื้อของในเมืองเชียงตุงนะคะ ตอนแรกก็โทรหาคุณป้าว่า เออ ประมาณ 9 โมงแล้ว ว่าโทรหาคุณป้าว่า เออ ป้ามาหรือยัง อะไรแบบเนี้ย คุณป้าบอกว่า อยู่ในตลาดเชียงตุงแล้ว <laughs> อยู่ในตลาดเชียงตุงแล้ว แบบนี้ก็มาถึงแล้วสิ <laughs> โอเค เราเดี๋ยวคุณป้าจะแบบว่ามาแล้วก็กลับเลย คุณป้ามาซื้อของที่จะไปขายนะคะ ก็เลยมาแล้วก็จะกลับเลย ก็เลยเราต้องเก็บของ รีบเก็บของนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณป้ามาถึงแล้วเราไม่เสร็จแบบนี้นี่ จบเลย จบเลย ไม่รอจ้ะ <laughs> คุณป้าไม่รอจ้ะ โอเค เก็บข้าวเก็บของ นี่จะเก็บเครื่องสำอางนะคะ นี่เท่านี้เองนะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ นี่นะคะ เท่านี้เอง แล้วก็แป้ง แล้วก็ปัดแก้ม โอเค เขียนคิ้ว เขียนคิ้วขาดไม่ได้ เพราะว่าคิ้วไม่มี <laughs> โอเค นี่คือจบ นี่ยางมัดผม กลัวน้องหลาวเงินไม่มี ใส่ไป จริงๆมีนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีมันก็จบค่ะ จะไม่มีอะไรมัดผมเลย เราตามไปดูทุกคน ตอนนี้เก็บข้าวเก็บของเสื้อผ้าเก็บไม่รู้ตอนนี้เก็บแบบว่าจะไปอยู่แบบกี่วันไม่รู้ไงทุกคนก็เราจะแบบว่า เก็บไปถ้าไม่หมดก็เก็บกลับ <laughs> เนาะตอนนี้ก็แบบว่าเก็บไปเหลือๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ไม่ได้บางครั้งก็แบบว่าคิดว่าจะไม่เก็บไปใส่ของน้องหลาวเงินดีกว่าไหม แต่ไม่เป็นไรเราเก็บไปนิดนิดนึงเนาะเพราะว่า ถ้าไม่เก็บเดี๋ยว ไปไว้ที่เมืองยางเลยค่ะ โอเคเดี๋ยว เราไม่เสียเวลามาดูตอนเก็บข้าวเก็บของนะคะ <laughs> เราไปดูการเดินทางว่า ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะเพราะว่าน้องอ่ะมาไม่ไปไม่ไปเมืองยางอ่ะเกือบ2 ปีแล้วนะทุกคน2 ปีแล้วโอ้มันคือแบบนานแสงนานนะคะก็เลยแบบว่า เราจะออกเดินทางครั้งนี้เราจะลืมแล้วว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะเราจะ ไปตามไปดูกันเลยนะคะว่า ครึ่งทางจะมีอาหารอะไรหรือเปล่า มีเหมือนเมืองพะยากหรือเปล่านะคะ ตามไปดูนะคะไปค่ะ ตอนแรกเราจะมาซื้อขนมหรือว่าซื้อของกินไปผักร้านก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าแบบ เราไม่ซื้อไปเดี๋ยวจะอายเด็กเอาทุกคน <laughs> บอกว่าโอ้พี่ฟองมาไม่ซื้อของฝากมาเลยอะไรประมาณนี้ก็พังหน้าแตก <laughs> หน้าแตกซื้อไปให้หลานๆนะคะทุกคนได้แล้วนะคะนี่คือยัง ขนมโยโย่หรือเปล่านี่นะคะ จริงๆจะซื้อนมแบบว่ามันจะเป็นลูกอมแล้วก็มันรูปร่างเป็นนมแบบนี้ <laughs> จะซื้อไปแกล้งน้องหลาวแต่ว่ามันไม่มีทุกคนมันไม่มีนะคะก็เลยต้องซื้ออันนี้นะคะจริงๆอ่ะ โอ้พี่น้องญาติพี่น้องในเมืองยางนี่คือแบบเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเลย ถ้าซื้อไปให้ครบก็อันนี้คือซื้อไปให้แบบว่าบ้านคุณป้าที่มีหลานๆประมาณนี้เองนะคะ ก็ดี ประมาณนี้แต่ว่าเราจะเจอทุกคนหรือเปล่าโอ้ญาติพี่น้องนี่เยอะสุดๆลูกหลานหลานนี่โอ้ จริงๆเลยคือเยอะมากคือนี่ก็เป็นหลานคนนี้นี่ก็เป็นลูกคนนี้นะคะ เยอะมากตอนนี้เราจะเดินทางแล้วนะคะซื้อของฝากแล้วก็เดินทางค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็ เอาของเก็บของที่บ้านใส่อีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินทางตอนนี้ทุกคน แต่งตัวตั้งแต่ตอนเช้าเลย <laughs> สิไปเมืองยาง ทีนี้ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ เพิ่งจะออกเดินทางนะคะทุกคน กะว่าจะถ่ายรอบๆข้างๆถนนไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าถนนมันจะมืด <laughs> ก็ไปมันจะมืดนิดนึงนะคะ คุณป้าเขาเพิ่งมาถึงตอนนี้เอง นุของเยอะ นี่นะคะ เราจะออกเดินทางตอนนี้เองนะคะ ประมาณ 4 โมงเย็นแล้ว 4 โมงครึ่งแล้ว คือคิดว่ากะว่าวันนี้ไม่ได้ไปแล้วถึงตอนเย็นทำไมป้ายังไม่มาอะไรประมาณนี้ทุกคน แต่ทีนี้ก็มาถึงทันที ไปกันทุกคน ไปดูนะคะ ตอนนี้ไปอีกนิดก็น่าจะมืดแล้ว หน้าซีดเลยทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงบ้านคุณป้าแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายถนนทางเดินทางมา คือจะบอกว่าเมารถนิดนึงนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะคะ ตอนนี้ถึงบ้านคุณป้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงครึ่งแล้ว จะครึ่งแล้วนะคะ ตอนออกมาก็ประมาณ 4 โมงครึ่ง 4 5 6 7โอ้ เดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เดินทางจากเชียงตุงมาถึงเมืองยาง 3 ชั่วโมงนะคะ โอ้ เหนื่อย คือถ้าแบบว่าตอนนี้เอาของออกจากรถกันอยู่นะคะ ก็จะบอกว่าถ้าแบบไม่เมารถนิดนึงก็จะแบบจะได้ถ่ายมาอย่างถ่ายมาตลอดทางเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็จะออกไปนะคะ บ้านคุณป้าเนาะ จะไปก่อน อึ๊บ เปิดประตู ออกไปจ้ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านของน้องหลาวแล้ว ปิดไฟ อ่ะ เงียบ ไป ถึงหน้าบ้านของน้องหลาวแล้วนะคะ มา มาไหม อุ้ย ไปข้างหลังบ้านดีกว่า อยู่ข้างหลังบ้านหรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ย อย่า หลาวลูก หลาว หลาวไป ไม่หรอ
แล้ว
ตกใจอะ ไม่ใช่ตกใจมากเลยอะ เอาเลย
เล่นอะไรเนี่ยฮะ
นี่เขาฝาก ร้านไม่ใช่ฝากเธอ
เล่นอะไรเนี่ย
เธอเล่นอะไร
เธอเล่นอะไร เธอเล่นอะไรของเธอ
ตกใจมากเลยอะ
โอ้ยไม่ต้อนรับ
กิน
ฉันไม่ต้อนรับเธอ
วันนะ ไม่ต้อนรับเธอวะ
<laughs>
กินเนี่ยเอาก็มาลงกาแล้วก็ไม่ใช่คือแบบคิดถึงน้องหลาวไงก็เลยแบบว่าออกจากรถมาก็
ตอนแหลมาก
<laughs> ออกจากรถมาก็แบบมาถึงที่บ้านเลย ตอนนี้เราก็มาถึงน้องหลาวเงินแล้วนะคะเอาคิดว่าจะตกใจว้ายเฮ้ยตัวจริงเหรออะไรประมาณนี้ไม่ใช่อันนี้ตกใจแบบ
ฉันก็ว่าทำไมปกติไม่มีคนเคาะประตู แบบนี้นะโอ้โห อิมบีปีกับปีโมอ่ะเกิดปีโมประมาเอีย
อะไร พี่หมู
เออ
ก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้บอกหน่อยตอนก่อนที่จะมา
น้องหลาวเงินน่ะโทรไปหาพี่บัวฟองเพราะว่าจะถามเรื่องกบอันโหลดโกโปเข้านั่นแหละที่จะลงเข้าในโทรศัพท์ใช่มีปัญหาก็เลยโทรไปถามว่าอันนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมโทรไปบอกอะไรไม่ว่าง
ใช่ มีปัญหาเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมวะดูดูใช่ใช่แค่นี้ไม่ว่างวางเลย
จริงเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้แล้วคือจะบอกว่ากลัวแสงไม่ส่องหน้าแบบนี้ไม่ชัดนะคะก็เลยเปิดแฟลชนะคะตอนนี้ก็ดูของฝากสิ
ใช่ อะไรมาก็ไม่รู้
<laughs> คืออะไร ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอีกแล้วก็รู้ว่าไม่ชอบไม่
ไม่ใช่จริงๆคือแบบอันนี้อ๋อไม่ชอบเหรอ
ก็บอกไม่ชอบกินช็อกโกแลตเท่าไหร่
อ๋อไม่ชอบก็ให้หลานสิเธอไม่ต้องกินสักนิดเดียวอะ
ให้น้องไง
น้อง
อะไรชิมเลย
น้องก็คือหลานฉันไง ก็คือตอนนั้นอะโทรมาน้องหลาวเงินอะโทรไปแบบว่าอันนี้ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ว่างไม่ว่างประมาณนี้ตอนนั้นอะ
เขาไม่หยิบกล้องแบบนี้เขาแบบนี้
กลัว
เขาตั้งกล้องแบบนี้แบบว่า
ใช่ กลัวคุณป้าไงกลัวคุณป้าแบบว่าเรียกแบบว่ามาเร็วๆเราจะต้องขึ้นรถกลับเมืองแล้วอะไรประมาณนี้กลัวบอกแบบเนี้ยก็เลย
ให้เห็นข้างบนอ่ะ อืม
ก็เลยแบบว่าไม่ว่างนะแค่นี้ก่อนอะไรแบบนี้นั่นเลยนั่นเลยกดไป
ตลกมาก
<laughs> ออกมาตอนนั้นเลย
เหรอ
เดินทางมาก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ นานอยู่นะ
น่าเหรอ
เมารถ
เอาจริง ว่าแล้วว่าคนถนนบางยางคือไม่ดีจริงๆมันแบบ
ใช่คือ
แบบนี้นะ
ไม่ใช่คือแบบจำทางไม่ได้แล้วไงจำทางไม่ได้ก็เลยแบบว่า
ก็คือไม่ได้นั่งรถนานหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยนั่งรถอยู่แต่ว่า
<laughs> นั่งรถไปทางกิเลสก็กลับ
ไม่แบบว่า
ไม่ใช่ไม่มาเชียงตุงนานเอ้ยไม่มา
ยังไม่ เออไม่เมืองยางนานพูดอะไรเนี่ยตื่นเต้นเลยวันนี้เรื่องอย่างเงี้ยตื่นเต้นมาก
ตลกมากเลยนะคะวันนี้แบบ
ไม่คิดว่าจะมาโอ้
มา surprise สำเร็จพรุ่งนี้เราจะไป น้องศรีนวลไงน้องศรีนวลไปแบบว่า
เออเออเออ
เราจะไปแกล้งน้องศรีนวลหรือเปล่าหรือว่าจะ surprise อะไรประมาณเนี้ยเขาจะตกใจไหม
อืม ใช่ค่ะ
คือเราจะไม่ปล่อยคลิปวันนี้เอ้ย
เออปล่อยไม่ปล่อยไม่ได้
พรุ่งนี้ ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยเพราะว่าถ้าปล่อยน้องศรีนวลก็ไหวตัวทันนะสิ
เอ้า
รู้ตัวประมาณเนี้ย
เธอก็มีคลิปอยู่แล้วจะไหลตัวทำไมพรุ่งนี้ต้องไปแล้วไง
<laughs> โอเคก็ตอนนี้ถึงน้องหลังเงินแล้วจะทำอะไรเลี้ยงไป มีอะไรเลี้ยงไหม
<laughs> มี
<laughs> มีสักเอ้ย
อาจจะกินอะไรอ่ะมีมาม่า
<laughs> โอ้ โหทุกคนคือแบบขอมาเยอะมากเลยไงคือแบบอยากจะให้น้อง บัวพองไปเมืองยางอะไรประมาณเนี้ยวันนี้ก็มาแบบ
โอ้ตอน ไม่มีพี่ FC ขอมาน้องหลามมันก็เรียกน้องหลามมาเมื่อยังมาเมื่อยัง
เรียกแบบว่า
อะไรอย่างงี้
ไม่ไปหรอก
ใช่ไม่ไปว่ะดูสิ
ไม่ไปหรอก เขาจะมาแบบแบบนี้ไงถ้ามาแบบบอกแล้วมามันไม่ตื่นเต้นไงคือตอนนี้คือแบบมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
เป็นคนเก็บความลับดีมาก
เหรอ
ถ้าเป็นน้องหลามกันนี่ไม่ได้เลยนะ
<laughs> ใช่
ตอนไป surprise คือแบบไปแล้วแบบว่า อยู่ไม่อยู่บ้านอีกด้วยโอ้พัง
อันนี้รู้ไหม
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยนะคะ
ไม่รู้เลยสักอย่างเลย
<coughs> ตอนนี้เราจะไปไหนต่อหรือว่าจะปิดคลิปแค่นี้
อืม
<laughs> ไปไหนต่อเดี๋ยวกิน
ปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วค่อยทำอีกคลิปหนึ่ง
เหรอ
อ่า
เดี๋ยวจะไปกินข้าวข้างนอก
อันนี้คลิปนี้ไม่ยาวเหรอ
ยาว
อืม
จากเชียงตุงมานี่เดี๋ยว PFC ก็เบื่อจากเชียงตุงมาไม่ได้ถ่ายถนนมาเพราะว่าเมารถไง
อืมอ๋อ
<laughs> เมารถก็เลยแบบว่า ดูถนนมานะก็เมาอะคือแบบ มันยังไงไม่รู้อะมันคือยังไงไม่รู้อะ ถนนเมืองยางแบบ
มันเมา
ตอนนั้นมายังไม่รู้สึกยากขนาดนี้นะตอนนี้คือแบบมันโค้งแบบ
ใช่มันโค้งมาก
ประมาณนี้ ก็เลย
มันโค้งมากจริงๆกินข้าวยัง
โอเคตอนนี้มาเมืองยางแล้วก็ต้องเฮ้ยเพิ่งลงจากรถแล้วก็มาคิดถึงน้องหลางเงิน
โอเคโอเคเดี๋ยวมากินข้าวนะ
มี PFC ขอมาไงว่าอะไรนะถ้ามาถึงเมืองยางอะแบบว่ากอดน้องหลางเงินหอมแก้มน้องหลางเงินทุยไม่หอมหรอก
แป๊บนึงยังไม่ได้อาบน้ำนะจะหอมก็หอมเหอะ
ไอโน <laughs> นะคะก็รอติดตามปิดคลิปตอนนี้เลยนะก็รอติดตามว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันแล้วก็จะแกล้งอะไรกันอีก
ใช่ค่ะ เอาอีกแล้วอะ
<laughs> ไม่เอาแล้ว
อืม
ก็ไม่แน่นะ
อืม
ก็รอติดตามด้วยนะคะตอนนี้ถึงเมืองยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะต่อคลิปนี้ต่อหลังๆนี้ก็น่าจะชอบกันแหละเพราะว่ามาอยู่เมืองยางแล้ว
ใช่จะมียาง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับที่พี่เมืองปอมาอยู่เมืองยางนะคะจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ก็จะระเบิด
ทะเลาะกันทุกวันอีก
ก็ในวันนี้เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะคะในวันนี้เรามากับพี่ชายของน้องนะคะพี่ชาย ที่อยู่บ้านกวางนี่แหละนะคะแล้วก็ ป้านะคะป้าสองคนนะคะแล้วก็ พี่ชายลูกคุณป้าอีกหนึ่งคนที่ขับรถนะคะมาด้วยกันนะคะเดี๋ยวทุกคนแบบว่ามากับใครอะไรประมาณนี้เนาะจะสงสัยเนาะแล้วก็บอกตรงนี้แล้วนะคะตอนนี้เรามาทำกับข้าวกันเลยนะคะ นี่ทำกับข้าวเมนูอะไรโอ้โหมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่ เสาไฟมืดนิดนึง ต้มหน่อ น้องหลาวไปไหนแล้วไม่รู้ คุณน้าของเรานี่เที่ยวทั้งวันทั้งคืนเลยนะเพิ่งเห็นหน้า ชัดเลย
นำมิตาเอีย
ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว <laughs> ผมยุ่งหมดเลยนะแม่น้องหลาวโอ้มืด
ผมยุ่งหมดเลยวันนี้ มืดตึ๊ดตื้อ
นี่ ขนาดมืดยังสวยนะเนี่ย สวยกว่าหลานอีก
ใจอ่ะ
พูดเล่น <laughs> โอเคตอนนี้มาเก็บหน่อนะคะนี่ โอ้ เมนูหน่อนี่คือบอกเลยว่า อร่อยมากที่สุดเลยนะคะ หน่อขมแต่เต็มขมเนี่ยหน่อ
มันขม
มันขมเตอะ ยังไม่ขมนะคะถ้าแบบว่าฝนตกแบบนี้มันจะขมนะ ทีนี้ก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือแบบความที่แบบว่าเมารถนี่หายไปเลยเพราะว่าอยากจะกินหน่อนั่นเอง <laughs> มีคนมารับ ที่บ้านเลยนะคะกระเป๋าให้นางเอาไปเลยเพราะว่านางเป็นน้องนะคะไม่รู้ว่ากระเป๋าใคร <laughs> ตอนนี้
หายขี้เกียจ
โอเคไปค่ะ ไปบ้านน้องหลาวนะคะ จะเติมสีปาก <laughs> ตอนแรกคือแบบจับมาคิดว่าจะไม่เปิดกล้องเนาะคือจับมาใส่สีปากก่อนยังไงก็ซีดอยู่ดีอะ
อืม ก็ใส่นิดนึงไง เมื่อกี้มันซีดไป
โอเคนะคะตอนนี้ก็กลับมาบ้านน้องหลาวมานอนบ้านน้องหลาวนะคะเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วนะคะไปกินข้าวบ้านคุณป้านะคะก็บ้านคุณป้าก็จะมีหลายคนอะ
ใช่ค่ะ บ้านป้า อืมลุงป้า ตานปีไปปีใส่ หลานหก
หกคนนะคะ
ที่บ้าน ต้องหลับมีห้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีพี่ชาย2คนแต่ว่ามีพี่สะใภ้1คนอีกคนไม่มียังไม่มีพี่สะใภ้นะคะ
ใช่ ใช่
ก็ตอนนี้ก็ พี่ชายจากเชียงตุงก็มาด้วยนะคะ
พี่ชายของพี่บัวฟอง
ใช่คนจับกล้อง
<laughs>
<laughs> ยังไงตอนนี้มาจับคนเดียวหมดเลยอะ <laughs> ก็มาเที่ยวนั่นเองนะคะไม่ได้มา3 ปีแล้วเกือบ3 ปี
ก็คืออยากให้มาเที่ยวพี่น้องเมืองยางพี่น้องเมืองยางคิดถึงเพราะว่า มีพี่น้องกันเยอะมากแต่ว่าเป็นคนเมืองยางทั้งหมดแต่ว่า
ใช่ ก็บอกไง
แยกไปอยู่เชียงตุงคนเดียวไง
ลูกหลานนี่เต็มบ้านเต็มเมือง
ใช่เยอะมากมาช่วยเอาหน่อย
อย่างเลย
<laughs> ตอนนี้ก็เพิ่งออกมาอีกคนนึงนะ
ออกมาหนึ่งคนหนึ่งนะคะ
อืมตัวเล็ก
ตอนนี้ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็มาอยู่เมืองยางนั่นเองนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วก็เราติดตามด้วยนะคะว่าจะไปไหนเฮ้ยจะบอกอันนั้นอะอันที่อะไรนะสแกนหน้า
อ๋อ ปลดล็อกปลดล็อก
เปิดล็อก
ปลดล็อกโทรหน้าโทรศัพท์ซึ่ง
ถับนะคะ
คือโทรศัพท์เราอะเราจะแบบว่าเราสแกนหน้าไงสแกนหน้าได้แล้วก็
หน้าไง
ลายมือเหรอ
ลายมือแบบนี้สแกนหน้านะคะแต่ว่า
หรือรหัสอะไร ใช่ ก็ของใครของมันไงแต่ว่าเมื่อกี้น้องเหล่าเงินไปเอาโทรศัพท์พี่โอฟองมาแล้วก็แบบ
น้องหลังเนี่ย เออ ตลอดจนตอน
เอามาเออตลอดไปเชียงตุงก็ตลอดเอามาจับนี่มันปลดให้เลยอะก็คือแบบ
เออเป็น
เข้าได้เลยอะ
มันจริงๆอะโทรศัพท์มันต้องแบบว่าสแกนหน้าใครกันหน้ามันเนาะ
เออใช่ถ้าไม่
แต่ว่าอันเนี้ยมันตกใจที่แบบ มันเปิดได้อะทุกคน
เออแล้วก็โทรศัพท์น้องเหล่าก็คือเอามาให้พี่บัวฟองแบบเอามาแบบนี้แล้วก็แบบมันก็ปลดบล็อกได้เลยอะโอ้
คือแบบ เออเปิด <laughs> มันหน้าตาเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดดู เออ อะไรจะเหมือนขนาดนั้น
คือแบบขนาดโทรศัพท์ยังจับได้เลยว่าเออ
จับว่าเออ
เหมือนกันเปิดล็อกให้อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวถ้าสมมติว่า
ใช่เออ โอ้ ถ้าแบบนี้นี่
ถ้าแบบน้องเปิดของน้องหลาวแบบนี้ก็ได้หมด
ได้หมดถ้า
ถ้าน้องหลาวเปิดของน้องได้
เปลี่ยนสลับกันใช้โทรศัพท์ถ้าโทรศัพท์เหมือนกันจริงๆนี่คือแบบว่าโอ้
ได้ ใช่ค่ะ ตลกมากอ่ะ
ไม่รู้ว่าของใครอะ
มันคือแบบงงมากเลยอะทุกคน
ใช่ จับมาก็คือปลดบล็อกให้แล้วอ่ะโอ้
เออ คืองงอ่ะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะคะ